เงินเดือนข้าราชการ 2568 ออกรอบแรกแล้ว คุณเตรียมตัวไว้รับเงินเดือนเพื่อเตรียมการใช้ชีวิตแล้วหรือยัง วันนี้เราจะพูดถึงการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำในเดือนตุลาคม 2568 ที่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนในเครือข่ายการทำงานราชการ แต่ก่อนอื่นมาดูว่าการจ่ายเงินเดือนนี้มีความเป็นไปได้อย่างไรบ้างกันเถิด การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำในเดือนตุลาคม 2568 จะถูกแบ่งเป็น 2 รอบคือโอนรอบที่ 1 จ่ายเงินวันที่ 16 ตุลาคม 2568 และโอนรอบที่ 2 จ่ายเงินวันที่ 28 ตุลาคม 2568 นี่คือกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการล่าสุดในเดือนตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำที่ต้องการวางแผนการใช้ชีวิตและการเงินให้เป็นระเบียบ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเล็กน้อยการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนนี้มีเงื่อนไขและนโยบายที่เป็นไปตามความสมัครใจของข้าราชการและลูกจ้างประจำโดยสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละ1ครั้งในช่วงเวลาสำคัญคือวันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปี ถ้าคุณเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างประจำและต้องการเลือกรับเงินเดือน2รอบต่อเดือนคุณต้องแสดงความประสงค์ในระยะเวลาดังกล่าวซึ่งจะมีผลบังคับใช้สำหรับการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไป แต่ถ้าคุณไม่แสดงความประสงค์รับเงินเดือน2รอบคุณจะได้รับเงินเดือนในรอบที่2ของเดือนนั้นๆเพียงครั้งเดียวเป็นการให้ความสะดวกให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงินมากขึ้น มาดูปฏิทินเงินเดือนข้าราชการในเดือนตุลาคม 2568 กันเลย โอนรอบ 1 วันที่ 16 ตุลาคม 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 28 ตุลาคม 2568 และนี่คือปฏิทินเงินเดือนข้าราชการสำหรับเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม 2568 ด้วย เดือนพฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เดือนธันวาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 ธันวาคม 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 25 ธันวาคม 2568 การจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำที่ต้องการมีความสามารถในการจัดการเงินและวางแผนการใช้ชีวิตให้เป็นระเบียบ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจคือการเลือกรับเงินเดือน2รอบต่อเดือนนี้มีเงื่อนไขและนโยบายที่เป็นไปตามความสมัครใจของข้าราชการและลูกจ้างประจำซึ่งอาจทำให้บางคนมองว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสัยหรือมีความคิดแตกต่างกัน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนนี้คุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างมาพูดคุยกันในกลางคนเลยนะครับค่ะช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วย